สวัสดีครับมาพบกับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับ วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมที่สวนบ้านหนองแสงบุกเปือยนะครับ ผมอำเภอสมเด็จนะครับ ผมมาดูกล้วยไม้กอที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมเป็นกล้วยไม้ที่แซมมี่ใจรัก เป็นกล้วยไม้ที่แซมมี่ใจรักเคยให้เป็นเหมือนเป็นนะที่ที่แหวงเนาะเป็นเหมือนถ้าเรียกอีกทีนึงคือเรียกชื่อว่าอะไรนะยาย ตาละ ตาเนาะตาแหวงครับผม ที่สวนแซมมี่ใจรักเคยอยู่ไว้ประมาณสองปีนะครับผม กล้วยไม้กอนี้เคยอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีแล้วค่อนข้างจะออกดอกยากนิดนึงอ่า ให้
โอ้
<laughs> หลวงให้ให้ยายเลี้ยงไว้ประมาณสองปีเนาะยายเนาะ
สองปี
ครับ นี่ครับคุณยายเลี้ยงไว้นี่ <laughs> เป็นคนเลี้ยง ตั้งแต่เอามานี่ก็ออกดอกเลยนะยายเนาะ
อ๋ออ๋อออกทุกปีเลยแหละ
ออกดอกเลย ครับอันนี้อันนี้เลี้ยงใต้ ใต้หลังคานะครับเนี่ย ใต้หลังคาแบบนี้ครับไม่มีแสลนไม่มีอะไรเลย ครับผมแต่แต่แต่มันก็ถูกแดดนี่ตอนเช้าจะถูกแดดฝั่งนี้ใช่ไหมยาย
ถูกแดด
อ่าถูกแดดฝั่งนี้ แดดฝั่งนี้นึง ยายรดน้ำยังไงตัวนี้ครับรดน้ำ
สองวันลดครั้งหนึ่ง
สองวันรดครั้งหนึ่ง แล้วก็
สองวันลดครั้งหนึ่งอ่ะ
ปุ๋ยก็ใช้เป็นยังไงได้เป็น
ปุ๋ยคอกของเรานี่แหละกับปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยคอก ขี้งัวกับปุ๋ยเม็ดเนาะ
นะ
ครับออสโมโคสดูครับผมเลี้ยงแบบไม่มีผ้าสแลน กล้วยไม้กอนี้เป็นกล้วยไม้ที่ที่แรกไม่ยอมออกดอกเลยนะครับผมมาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ น่าจะเป็นที่อากาศ
ออกดอกทุกป
แล้วก็ความความเย็นด้วยนะครับผมเนาะ
ี
ยายยายออกทั้งปีเลยเนาะ
ออกดอก
ครับ
ยังไงสมปีกายนี่เห็นไหมนี่ยังไม่ตัดออกเลย
ครับ ครับครับหรือว่าครับผมนี่ซองออกมาสามซองพร้อมๆกันบานพร้อมๆกันนี่ ออกมางามขนาดนี้ประกวดได้เลยนะยายเลยตัวนี้ <laughs> นี่ครับยาย ยายเป็นคนเลี้ยงยายชื่อว่าอะไรยายอะไรนะครับ
ยายนาง
ยายนางเนาะครับ
ยาย
เลี้ยงไว้นี่จะมีหนอหนอหนอออกมาเยอะเลยครับนี่พร้อมที่จะออกดอกอีกหนึ่งสองสามสี่ สี่หน่อนะพร้อมแล้วก็หน่อนี้ก็ กำลังจะโอ้แทงนี่แล้วแทงซองดอกแล้ว ครับผมนี่
มืออื่นก็ มืออื่นก็สอดแล้วนี่
ครับผม
พรุ่งนี้ก็สอดแล้ว
ครับผมเลี้ยงแบบ
ธรรมชาติเลยแหละ
ธรรมชาติบ้านๆเลยนะครับเนาะ ยังได้ขนาดนี้ครับผมเลย
<laughs> ธรรมชาติบ้านๆเลยแหละ
พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคนก็ เลี้ยงก็ตั้งใจแล้วก็ดูแลรดน้ำอันนี้รดน้ำขนาดรดน้ำ วันวันเว้นวันหรือสองวันครั้ง
สองวันครั้ง
สองวันครั้งครับผมกล้วยไม้แคทเทียนี่เขาจะเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับผม ค่อนข้างจะ ชอบแบบ ไม่แฉะมากเนาะ ครับ
ไม่ใช่ จับดูมันแห้งๆ
สวยเลยครับผมก้อนนี้
เมื่อเช้านี้ลดอยู่เมื่อเช้า
<laughs> ครับครับ สวยเลี้ยงกับกระถางดินเผาแล้วก็กระถางพลาสติกได้ สวยมากเลยก่อนนี้
เอาไปส่งใครส่ง
ครับขอบคุณยายมากๆนะครับผมครับครับครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs>